สวัสดีค่ะ วันนี้ทำ random นะคะ ใน topic ว่า เขาคนนั้นเคยพูดอะไรกับคุณ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่แน่ใจเขาพูดจริงหรือเปล่า ปีของเราก็อยากจะถามจากไพ่นี่แหละว่าลึกๆเนี่ยที่เขาพูดอะไรไว้อะใจเขาคิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะคะ ใจเขาคิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่า โอเค อาจารย์ขอดูพลังงานของท่านที่เข้ามาฟังคลิปนะคะ พลังงานของท่านที่เข้ามาฟังคลิปนะ อืม ไพ่บอก อ่า เป็นไพ่หกเหรียญนะคะ เป็นไพ่แห่งความยุติธรรม เป็นไพ่แห่งการไตร่ตรอง มีความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองนะคะ ไพ่ใบนี้นะ คนที่เข้ามาฟังเนี่ย มีความยุติธรรม เป็นคนมีความยุติธรรมอยู่ในใจอยู่แล้ว เป็นคนที่สงสารคนอื่นเนาะ หรือท่านเข้ามาเนี่ย ท่านอาจจะเป็นชาวธาตุธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้นะคะ พลังงานของท่านอาจจะมีความรู้สึกเจ็บปวดทรมานใจกับคำพูดความความรู้สึกที่รับไม่ได้นะ กับใครคนนั้นอยู่ก็ได้นะคะ แต่นั่นแหละ อาจารย์มองพลังงานท่านต่อให้จะมีความรู้สึกเสียใจ ไม่เข้าใจเหตุผลที่เขาเป็นอย่างนั้นอยู่ แต่ท่านก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบ อืม เขาเรียกว่าอยู่ไม่ได้หรอกกับคำพูดของคนคนนี้ ท่านก็ยังมุ่งมั่นกับการทำงานกับการทำมาหากินของท่านอยู่ แล้วท่านก็ยังเป็นไพ่แห่งความงดงามนะแห่งความสุขกับการรักตัวเองอยู่ก็คือ Queen of Cup ราชินีถ้วย นี่คือพลังงานของท่านนะ ทีนี้เรามาดูว่าคนคนนั้นเขาคิดยังไงกับท่านอยู่ตอนนี้เขาคิดยังไงกับท่านอยู่ เอ่อไพ่เด็กถือดาบขึ้นมานะอาจจะมองว่าท่านกับเขาอ่ะ อืมเขาเรียกว่า อายุต่างกันไหมก็ได้ อืม หรือความคิดมันไปคนละทางก็ได้นะฮะเพราะอันนี้มันคือเพจเนี่ยกับควีนเนี่ยมันคือความต่างในแง่ไม่ว่าจะต่างเรื่องของความคิด หรือต่างในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ก็ได้นะคะเออเนี่ยเขาอาจจะความด้อยในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่หรือความด้อยในเรื่องของสถานะการทำงานในสังคมนะที่การงานท่านสูงกว่าเขาไหมเขาจึงมีความรู้สึกแบบก้าวดาบเจ็บเจ็บปวดทรมานในการที่จะเหมือนกับพยายามอย่างมากที่จะให้ตัวเองเนี่ยเท่าเทียมท่านหรือเป็นหน้าเป็นตาให้ท่านได้ พอเขาทำไม่ได้อาจารย์มองว่าเขาอาจจะใช้คำพูดที่มัน เขาเรียกว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยเสริมในเรื่องของความรู้สึกของอีกฝ่ายก็ได้ เออเขาอาจจะบอกว่า อืม เราไม่เหมาะกันหรอก อืม คุณไปเจอคนที่ดีกว่าก็ได้นะ อะไรหลายๆอย่างเขาคงพูดแบบนั้นจริงๆ ทั้งๆที่ เนี่ยเขาก็รักท่านนะ อาจารย์มองว่าเนี่ย บางท่านจะเจอแบบนี้จริงๆว่าคนนี้บอกว่าถอยออกมาก่อนได้ไหม และพวกเราห่างกัน พวกเราลดระดับความสัมพันธ์กันลงไหม เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขารู้สึกกับคุณไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะพูดนะ อ่า นะคะ เพื่อที่จะเหมือนกับ คือเขารักท่านน่ะ เขาก็อาจจะมองว่าเขาอาจจะไปดึงหรือไปถ่วงชีวิตของท่านให้มันต่ำลง เออ เขาไม่อยากเป็นตัวถ่วง ไม่อยากเป็นคนที่ทำให้ชีวิตท่านเนี่ย ไม่ได้ไปไปได้ไกลกว่านี้ เขาต้องการให้ท่าน คือความปรารถนาดีของเขาแหละ อยากให้ท่านไปมีชีวิตที่มัน สักเซสประสบความสำเร็จมากกว่าที่จะอยู่กับเขาหรือเลือกเขา เขามีความคิดแบบนั้นและพูดออกไปเนี่ยมันจึงไม่ได้อธิบายทั้งหมดในสิ่งที่เขาคิด อืม เพราะฉะนั้นเขาอาจจะพูดห้วนๆ ไพ่เด็กพูดห้วนๆสั้นๆว่าบางทีอาจแรงถึงขั้นแบบเออเราเลิกกันเถอะ เราไปด้วยกันไม่ได้หรอก คิดไม่เหมือนกัน ความต้องการไม่เหมือนกัน คือเขาจะพูดแรงพูดตัดเพื่อทำให้ท่านแบบโกรธแล้วก็เลิกกับเขา เพราะเขาไม่อยากดึงท่านลงมาต่ำ เขาเรียกว่าบางทีก็ใช้คำพูดสวยหรูแบบไม่อยากดึงสูงลงมาต่ำ อ่า อะไรแบบนั้นแหละอ่ะนะคะ นี่คือความรู้สึกที่แท้จริงของเขาลึกๆนะคะ จริงๆแล้วเขายังรักท่านอยู่นั่นเองนะคะ สรุปแล้วก็คือสิ่งที่เขาพูดมันไม่ได้มาจากใจเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วเขาจะทำไงต่อ ทำ balance <coughs> มันคือการปรับสมดุลของชีวิตนะคะ อ่า คือความแน่วแน่ตั้งใจของเขานะคะ เขาต้องการพลิกผันเปลี่ยนแปลง เขาต้องการที่จะให้คุณเข้าใจ เข้าใจในบทบาทของเขาว่าเขาเป็นอย่างนี้ เขาไม่สามารถที่จะ อืม จะไปเท่าเทียมท่านได้ จะทำให้ท่านพอใจได้อะไรประมาณนั้น อาจารย์ว่าเขาน้อยใจลึกๆนะ แต่ไม่ได้แปลว่าท่านทำเขานะ แต่เขาคิดเยอะไปเอง คิดมาก อืม ถ้ามองจากเป็นคนคิดมาก คิดเยอะ ด้อยค่าตัวเอง ท่านไม่ได้ด้อยค่าเขานะ เขาอะด้อยค่าตัวเอง พอด้อยค่าตัวเองก็อาจจะ อืม อยากตัดใจออกมา ทั้งๆที่รัก อืม ก็ไม่ อืม ไม่อยากที่จะไปต่อแล้ว ตัดใจดีกว่า พูดอะไรก็ได้ที่ทำให้ท่านแบบ ไม่พอใจเขาแล้วเลิกกับเขาจริงๆ เออ กลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะ เออ นะคะ นี่คือตัวเขานะคะ โอเค เรามา สรุปเหตุการณ์กันแล้วกันว่า ท่านกับคนคนนี้เนี่ย ต้องเลิกกันจริงๆไหม พลังงานของความรักความเป็นคู่เนี่ยมันขาดจากกันแล้วหรือเปล่า อาจารย์บอกนะ ความรักเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ คนหนึ่งมีรักได้หลายครั้งนะคะ คนคนหนึ่งอาจจะเข้ามาในชีวิตของกันและกันในช่วงหนึ่งของชีวิต ไม่ได้อยู่ยืนยาวก็ได้ แต่ถ้าเขาใช่คู่แท้ที่จะอยู่ด้วยกันจริงๆเนี่ย มันก็จะมีปัญหากันบ้างแต่ยังไงมันก็วนกลับมาอยู่ดีนะ โอเค เขาจะเป็นแบบนั้นหรือเขาจะเป็นแค่ คู่ผ่านที่ผ่านเข้ามาในชีวิตท่านนะ พลังงานไพ่ The Moon Emperor อาจารย์ว่าเขามีโอกาสเป็นชาวต่างชาติสูงเนาะ เออ โอ้หกถ้วยขึ้นมานะคะ โอ้หนึ่งเหรียญ อ่า อย่างนี้กันละกันไม่ขาดละค่ะแบบนี้นะ เพราะพลังงานหกถ้วยคือรักเก่า return เพราะนั้นสิ่งที่มีปัญหาอยู่เนี่ย ด้วยความว่าเขาหนึ่งเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นคนที่ ค่อนข้างอีโก้สูงที่อาจารย์พูดไปแหละนะคะ ในที่สุดแล้วอ่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย คนเราอาจจะพูดในช่วงหนึ่งอาจจะพูดแบบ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 นี้ แต่พอไปไตร่ตรองดีๆ แล้วพอไป พิจารณาความต้องการของใจจริงๆอ่ะ เขาก็ขาดท่านไม่ได้ เขาก็ต้องเป็นฝ่ายที่จะ กลับมาพูดคุย ต่อให้จะเป็นคนที่มีอีโก้บางครั้งคนเรา เมื่อคิดได้ เมื่อเข้าใจหัวใจตัวเอง เมื่อเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง เขาจะเป็นฝ่าย contact กลับมา แล้วพวกท่านก็จะเริ่มต้นมีความสุขความรักครั้งใหม่กันอีกครั้ง นี่คือไพ่สรุปนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอให้ท่านมีความสุขเหมือนไพ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ